这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影，掩不住紧锁的眉，芳香的疑问止不住风干的泪。不记得岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。赏满天落花，独你笑颜相随。
แม่นางสิบสามอุตส่าห์มาเยี่ยม มีเรื่องอะไรเหรอ
ข้าชื่นชมเจ้ามาก หากไม่ได้หลงรักชายคนเดียวกัน ข้าคิดว่าเราคงเป็นเพื่อนกันได้
แม่นางสิบสามมีงานมาก คงไม่ได้มาที่นี่เพื่อพูดเรื่องพวกนี้
ไม่ต้องกังวล นี่คือหนังสือผ่านแดน
แม่นางสิบสามหมายถึงอะไร
กองทัพปายหลันบุกเข้ามาในเมืองแล้ว ตอนนี้ในเมืองวุ่นวาย หนำซ้ำโรคหากำลังระบาด ไม่เหมาะแน่ๆที่ท่านกับลูกจะพักอาศัยเป็นเวลานานน่ะ ดังนั้นก็จึงขอหนังสือผ่านแดนมาให้ แม่นางจะได้ใช้ตอนเดินทาง
น้ำใจของแม่นางสิบสามพิงถิงรับด้วยใจ ข้าไม่มีอะไรตอบแทน คงรับไว้ไม่ได้หรอกนะ หากถ้าไม่มีเรื่องอะไรแล้วเชิญกลับไปเถอะ
<laughs> นี่มันเวลาไหนแล้ว ผู้หญิงยังมัวห่วงศักดิ์ศรีตัวเองไม่สนใจชีวิตคนอื่นเหรอ แล้วไหนจะน้องสาวท่านข้าได้ยินว่า อาการป่วยของนางเนี่ยต้องรีบรักษา ข้าเตรียมท่านหมอชื่อดังเอาไว้แล้ว รออยู่ที่นอกเมืองนี่เอง ส่วนรถม้าข้าก็เตรียมไว้ให้แล้ว เงินทองใช้สอยและยาสำหรับรักษาของจำเป็นทุกอย่างเตรียมไว้ให้ครบถ้วน ข้าว่าฮูหยินไปเก็บข้าวของมีค่าแล้วรีบออกเดินทางเถอะนะ
สมกับเป็นแม่นางสิบสามแห่งหอเจียวเยี่ยน ช่างสังเกตสืบข่าวแม่นยำไม่ว่าเรื่องใดล้วนจัดการ ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนซะเหลือเกิน
ท่านยกย่องเกินไป ผู้หญิงชมข้าเช่นนี้เป็นเกียรติกับข้าจริงๆแต่ว่า ข้าจะไปเทียบกับท่านได้ยังไงล่ะ ท่านไม่ปริปากเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ก็นับว่าเป็นบุญคุณต่อข้ามากแล้ว
ท่านแม่ท่านแม่ข้าหิวแล้ว
<laughs> เฮ้ย ฉางเซี่ยวน่ารักจริงๆหน้าตาเหมือนเขามาก เอาล่ะฮูหยินอย่าเสียเวลาอยู่เลยนะหนทางยาวไกลมีวาสนาคงพบกันอีก
ท่านแม่นางเป็นใครอ่ะ
แม่ก็ไม่รู้ว่านางเป็นใครแต่น่าจะไม่ใช่คนเลวนะลูก
จอกแรก แด่สหาย หอเจียวเยี่ยนมีวันนี้ได้ เพราะการสนับสนุนของพวกท่าน ข้าตงติ้งหนาน ขอขอบคุณทุกท่าน
หมดจอกหมดจอก
จอกที่สอง แด่กลียุค หากใต้ล่าไม่มีเรื่องขัดแย้งแข่งขัน ข้าคง ไม่ได้พบนักรบผู้เก่งกาจที่มา รวมตัวกันอยู่ที่นี่
หมดจอก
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 เปิดหีบ
โอ้โห
โอ้โห ดีที่เขาใส่ชาเลยไหม
ทองแท่ง
โอ้โห เอามาทำอะไรเยอะแยะ
นี่เป็นไข่มุก
แก้วทองเงินแหวน
แก้วแหวนเงินทอง
เออเป็นคนพูดกลับไปกลับมา
จากพรุ่งนี้ไป ข้า ไม่ใช่เจ้าของหอเจียวเยี่ยนอีก เงินทองพวกนี้ สหายท่านใดลาออก จะเอาไปเท่าไหร่ก็ได้
โอ้
เอาไปเท่าไหร่
จริง
ก็เป็นของท่าน
นี่มัน
ยังไง
นั่นน่ะสิยังไงกัน
ได้ยังไง
ได้ยังไง
ส่วนคนที่ไม่ไป และจะอยู่กับข้าต่อนั้น พรุ่งนี้ เราจะรวมตัวกัน โบกสะบัดธง ก่อการปฏิวัติ หลังดื่มจอกนี้ เราจะเป็นพี่น้อง ร่วมสาบาน ร่วมเป็นร่วมตาย
เราจะติดตามแก่ตรงบุกน้ำลุยไฟไม่มีวันถอย
รอไหมรอไหม
เฉียบ
ดี จอกที่สาม แด่ตัวเอง
หมอจอก
เป็นไงบ้าง
ทุกอย่างเตรียมการไว้พร้อมแล้วรอเป็นคำสั่งจากท่าน
ครั้งนี้เสี่ยงมาก เมื่อข้าไปแล้ว เราอาจจะไม่ได้พบกันอีกแล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าไม่สนใจทรัพย์สินเงินทอง ป้ายหยกอันนี้เจ้ารับไว้เถอะ ถือว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึก สิบสาม ต่อไปหอเจียวเยี่ยน ต้องไหว้วานเจ้าแล้ว ดูแลตัวเองด้วย
แต่ข้าไม่ใช่ท่าน ไม่มีท่าน หอเจียวเยี่ยนสวยงามแค่ไหน ก็เป็นได้แค่สถานเริงรมย์เท่านั้น
สิบสาม หลายปีเนี่ย ดีที่มีเจ้า
ถ้าอย่างนั้นทำไมถึงไม่อยู่ต่อล่ะ ช่างเถอะ คิดซะว่าข้าเพ้อฝันไปเอง ข้ารู้อยู่แล้ว หอเจียวเยี่ยนเล็กๆนี้ไม่อาจฉุดรั้งท่านไม่อาจฉุดรั้งชายที่มีเลือดฮึกเหิมไหลเวียนทั่วร่างกายได้ แต่ข้าไม่คิดว่า วันนั้นจะมาเร็วเช่นนี้ เท่าแก่ ข้าอยากเปลี่ยนคำที่ใช้เรียกท่าน ท่านกังวลอะไร ข้าแค่จะเรียกท่านว่าพี่ชายเนี่ย เท่าแก่ ตอนนี้ก็คือข้า แต่ว่า ข้าอยากขออีกอย่างหนึ่งเป็นของขวัญ
เจ้าว่ามาสิ
ถ้าวันหนึ่งข้าทำอะไรผิดลงไป โปรดให้อภัยข้าสักครั้ง
เยี่ยนสิบสาม ผู้ปรับตัวเก่งฉลาดเฉียบแหลมจะทำเรื่องผิดพลาดได้เหรอ
เก่งกาจแค่ไหนก็พลาดพลั้งได้ ท่านตกลงหรือเปล่าล่ะ
เจ้าไม่ค่อยขออะไรจากข้าข้าจะไม่ตกลงได้เหรอ
พรุ่งนี้เป็นวัน เส้นไหว้นางนะ ข้าเตรียมมาให้ท่านแล้ว ท่านรีบไปพักผ่อนเถอะ
นักรบทุกท่าน เป็นพี่น้องที่ติดตามเข้ามาหลายปี สองปีนี้ต้องแฝงตัวที่แคว้นเหลียง ปกปิดชื่อแท้เปลี่ยนอาชีพ ข้าเปยเจีย ควรจะให้ทุกท่าน เสวยสุขมั่งคั่ง มีที่พึ่งยามชรา จนใจวันนี้ ทัพปายหลันบุกเข็นข้าอย่างทารุณใต้ล่าไร้ความสงบสุข ทุกท่านไม่ใช่พ่อค้าในหอเจียวเยี่ยนอีกต่อไป ทุกท่าน คือนักรบแห่งต้าจิ้น วันนี้ เราจะสวมชุดเกราะ อาบเลือดที่ระอุ ออกเดินทางไปกับข้าอีกครั้ง ปายหลันอุกอาจ สวรรค์ไม่ปราณี ทำผิดยอมถูกลงทัน เราหลบอยู่ไม่ได้ เหล่านักรบผู้องอาจทุกท่านเราจะสู้อย่างกล้าหาญได้ไหม
ได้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 
ดี พวกท่านจะเดินทางทันที แบ่งเป็นสามสิบเจ็ดกองใช้คนละเส้นทางเข้าสู่ปายหลัน เราจะรวมตัวที่ชายแดนปายจิ้น ทวงคืนแคว้นจิ้น เชิดชูเกียรติให้แคว้นจิ้น สั่งสอนเหอเสียให้รู้ว่า กองทัพแคว้นจิ้นแท้จริงเป็นยังไง
ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า
ของเรานี่สุดยอดนี่
น้อย
กองเดิน
ย่อ
ย่อ ย่อ ย่อ หยุด แม่นางถึงแล้ว
มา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 ดูดูดูเร็ว ดูสิ ท่านแม่ที่นี่สวยจัง มานี่แล้ว
แม่นางปาย บ้านท่านหมออยู่ข้างหน้านี่เองข้าจะพาคนไข้ไปก่อนจดหมายที่แม่นางเยี่ยนสิบสามฝากมาให้ท่าน
ดังปิ่นหยกต่อกลับ กระจกได้สมาน อิจฉาเพียงคู่รัก หาได้อิจฉาเทพเซียน สาบานใต้จันทรามิผ่านพบ หรือจะให้พร่ำคอยจนผมดำ กลายเป็นผมขาว
แม่นางสิบสามบอกว่าข้อความที่ท่านฝากไว้นางจะไม่บอกท่านต้องไปบอกเขาเอง
ฮะ เออ แล้ว แม่นางสิบสามแต่งงานหรือยัง
ยังเลยนางยังไม่ได้แต่งงาน
ฮะ
อ๋อนางยังบอกว่าท่านรู้ดีว่าจะเจอเขาได้ที่ไหนนะ
ข้ารู้แล้ว
แม่นางรักษาตัวด้วย
มีอะไรเหรอ นางให้เจ้าไปหาใคร
อย่างเฟิ่งจะไม่ต้องห่วงพวกเขาไม่ได้มุ่งร้าย คนที่แม่นางให้ข้าไปหาก็คือฉูเป่ยเจีย
ทิงทิง ไม่ว่าเจ้ายินดีจะให้ข้ารบกวนหรือไม่แต่ข้ามาแล้ว ไม่รู้ว่าทำไม ข้ารู้สึกเหมือนเจ้า ไม่ได้จากข้าไป ข้ายังได้ยินเสียงเจ้า ยังได้กลิ่นของเจ้า แม้แต่สุราดอกบ๊วย ยังมีกลิ่นหอมของเจ้า ข้าถึงกับออกตามหาผู้กลั่นสุรานี้หวังเหลือเกินว่าคนคนนั้นคือเจ้า แต่ว่า มันจะเป็นไปได้ยังไง สามปีแล้ว ถ้าหากเจ้ายังอยู่ ทำไมถึงได้ใจแข็งไม่ออกมาพบข้า ข้าจำได้เจ้าบอกว่า เจ้าชื่นชมในความเฉียบแหลมของวรรณกรรมร่วมสมัย เมื่อกี่วันก่อน ข้าคัดมาให้เจ้าเล่มหนึ่งเป็นบทกวีของหร่วนปู้ปิง ข้าจะอ่านให้เจ้าฟัง วันหมุนผ่านเป็นคืน คืนพ้นผ่านรุ่งสาง รูปโฉมเปลี่ยนแปรผัน เรี่ยวแรงเริ่มถดถอย น้ำเดือดไฟสุมอก นำพาความเปลี่ยนแปลง สรรพสิ่งล้วนไม่เที่ยง ปัญญาพาหลุดพ้น แต่เกรงชีวิตลาลับวิญญาณปลิวลอยล่อง ก้าวย่างอย่างสุขุมใครเล่าจะรู้ค่าหวาดกลัวเพียงใด วันหมุนเปลี่ยนรุ่งสาง คืนพ้นผ่านรุ่งอรุณ
รูป
รูปโฉมเปลี่ยนแปรผัน
สังขารร่วงโรย
โรยไป
มองจอกสุราทุกถาโถม คิดถึงคนที่ลาจาก ดื่มสุราไม่ปลาใส ใจปวดร้าวทรมาน
พิงถิง
เป่ยเชีย
พิงถิงเจ้ากลับมาแล้ว พิงถิง
ไม่เจอกันนานมาก
ไม่ต้องพูดแล้ว ขอข้าดูเจ้าชัดๆหน่อย นี่ไม่ใช่ฝัน ไม่ใช่ความฝัน
ใช่ ไม่ใช่ความฝัน ข้ายังไม่ตาย
พิงถิง จริงเหรอ จริงเหรอเนี่ย เจ้ายังอยู่ พิงถิง เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆ แล้วทำไมสามปีวันนี้เจ้าไม่มาตามหาข้า
ข้าขอโทษ ข้าคิดว่า หากข้าตายท่านจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ แต่ข้าคิดไม่ถึง
เจ้ารู้ไหม เจ้ารู้ไหมสามปีนี้ข้าผ่านมาได้ยังไง เมื่อใดที่ข้าคิดถึงเจ้า ข้าจะมาระบายความในใจกับเจ้าที่นี่
ข้าขอโทษ ข้าขอโทษ ท่านจะตำหนิข้าจะเกลียดชังข้าก็ได้ที่ข้ามาในวันนี้ ไม่มีความตั้งใจอื่น แต่ทนโกหกท่านไม่ได้อีก ข้าขอให้ท่านอย่าเศร้าโศกเสียใจเพราะข้าอีกเลย ข้าไม่คู่ควร
เจ้าคิดจะจากข้าไปอีกเหรอ